คุณเคยได้ยินคำถามเหล่านี้ไหม คำถามเหล่านี้แหละครับที่เหล่าโปรแกรมเมอร์อิสระมักได้ยินกันอยู่บ่อยๆ โดยเมื่อโปรแกรมเมอร์อิสระสร้างสรรค์เทคโนโลยีหรือชิ้นงานเสร็จออกมาแล้ว ผลงานเหล่านั้นก็จะกลายเป็นทรัพย์สินทางปัญญา โดยสิ่งที่สำคัญในการรักษาทรัพย์สินทางปัญญา นั่นก็คือการจดลิขสิทธิ์นั่นเองครับ สงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่า จะรู้ได้อย่างไรว่าใครจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ และจะมีวิธีการจดลิขสิทธิ์กันอย่างไร งั้นเรามาดูสถานการณ์จำลองนี้กันเลยดีกว่าครับ นายสมคิดรักอิสระ และนายกล้าหาญคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน และมีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์อิสระเหมือนกัน ทั้งสองคนมีสัญชาติไทย โดยสมคิดอาศัยอยู่ที่บ้านแถวห้วยขวาง และกล้าหาญอาศัยอยู่แถวจตุจักรครับ ตอนนี้ทั้งสองได้คิดค้นโปรแกรมจัดการระบบการเงินใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ แต่ถ้าต้องการแสดงให้รู้ว่าใครเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ และมีขอบเขตการใช้งานอะไรบ้าง นักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็ควรใส่ข้อตกลงการใช้งานซอฟต์แวร์ หรือ Software License Agreement ด้วยนะครับ อย่างในกรณีนี้ สมคิดได้เขียนข้อตกลงการใช้งานซอฟต์แวร์ไว้ว่า ผู้ใช้งานสามารถทดลองใช้ได้ฟรี 30 วัน และหลังจากนั้นถ้าต้องการใช้งานต่อ ให้ติดต่อผู้พัฒนาครับ อ้าว ว่าแล้วสมคิดกับกล้าหาญก็ทำโปรแกรมเสร็จพอดี หลังจากนั้นนายกล้าหาญได้นำโปรแกรมที่คิดค้นร่วมกับนายสมคิดขึ้นไปโพสต์บน Facebook ด้วยความเคยชิน โดยใช้ชื่อโปรแกรมว่า Two Financial Systems เพื่อแชร์ให้เพื่อนๆลองทดสอบใช้งานกัน จนอยู่มาวันหนึ่ง ก็มีบริษัทมีโชคซอฟต์แวร์ เข้ามาพบโปรแกรมที่นายกล้าหาญได้โพสต์ไว้ ด้วยฟังก์ชันการใช้งานของโปรแกรมที่ใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพในการทำงานสูง ทำให้บริษัทเกิดความสนใจ และเล็งเห็นว่าเป็นโปรแกรมที่ดี และต้องทำเงินให้บริษัทได้ไม่น้อยแน่ๆ ดังนั้นบริษัทจึงทำการก๊อปปี้และจัดจำหน่ายโปรแกรมนี้ออกไป เมื่อนายสมคิดทราบเรื่องว่าโปรแกรมของตนถูกนำไปจัดจำหน่าย เขาจึงเกิดความสงสัยว่า ลองคลิกเลือกคำตอบที่ท่านคิดว่าถูกต้องดูสิครับ ใช่แล้วครับ เจ้าของโปรแกรมตัวจริงก็คือนายสมคิดรักอิสระ และนายกล้าหาญคิดสร้างสรรค์ครับ เพราะพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช 2537 มาตรา 8 ได้กล่าวไว้ว่า ให้ผู้สร้างสรรค์เป็นผู้มีลิขสิทธิ์ในงานที่ตนได้สร้างสรรค์ขึ้น และทั้งนายสมคิดและนายกล้าหาญเองก็ถือสัญชาติไทย อาศัยอยู่ในประเทศไทย จึงทำให้ทั้งสองเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โปรแกรม True Financial Systems ครับ ในกรณีนี้ถึงแม้นายสมคิดและนายกล้าหาญจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โปรแกรมโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าจะให้ดีทั้งคู่ก็ควรไปจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ให้ถูกต้องครับ เพราะถ้าหากมีการละเมิดลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา จะได้ไม่ต้องยุ่งยากในการหาหลักฐานมายืนยัน และถ้าทั้งคู่จะนำเอางานอันมีลิขสิทธิ์นี้ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ก็จะได้สามารถใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา เราจึงควรไปจดแจ้งลิขสิทธิ์ครับ ซึ่งวิธีการจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์นั้นก็ง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่ www.sipa.or.th แล้วคลิกที่ดาวน์โหลด จากนั้นคลิกที่คำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ครับ โดยเมื่อได้คำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์มาแล้ว ก็ให้พิมพ์ออกมาจำนวน 2 ชุด แล้วกรอกรายละเอียดดังนี้ครับ ในช่องประเภทงานอันมีลิขสิทธิ์ให้ระบุว่าเป็นวรรณกรรม เนื่องจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ถือเป็นงานวรรณกรรมอย่างหนึ่งครับ ช่องหมายเลข1ให้ระบุชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์ลงไปครับ ในตัวอย่างข้างต้นนี้ นายสมคิดรักอิสระ และนายกล้าหาญคิดสร้างสรรค์เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ดังนั้นให้ระบุเป็นชื่อของนายสมคิดรักอิสระ และนายกล้าหาญคิดสร้างสรรค์ พร้อมสัญชาติ หมายเลขประจำตัวประชาชน ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และถ้าหากมีเบอร์โทรสารก็ให้ใส่ด้วยครับ ช่องหมายเลข 2 กรอกในกรณีที่เจ้าของลิขสิทธิ์มายื่นจดเองไม่ได้ และต้องมอบอำนาจให้ตัวแทนมาดำเนินการแทน ช่องหมายเลข 3 ให้ระบุสถานที่และเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อเจ้าของสิทธิ์หรือตัวแทน เพื่อสะดวกในการติดตามเอกสารรวมถึงผลงาน ในกรณีเอกสารและผลงานไม่ครบถ้วนครับ ช่องหมายเลข 4 ให้ใส่ชื่อผู้สร้างสรรค์ อาจจะเป็นตัวบุคคล หรือเป็นนิติบุคคลก็ได้ครับ กรณีที่ผู้สร้างสรรค์เสียชีวิตแล้ว ให้ระบุ วัน เดือน ปี ที่ผู้สร้างสรรค์เสียชีวิต แต่สำหรับตัวอย่างนี้เป็นบุคคลธรรมดาและยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นให้ระบุชื่อ สัญชาติ เลขประจำตัวประชาชน ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรสาร และวันเดือนปีเกิดของผู้สร้างสรรค์ครับ ช่องหมายเลข 5 หากมีผู้สร้างสรรค์มากกว่า 1 คน ให้ระบุเพิ่มในช่องนี้ครับ โดยให้ระบุชื่อ สัญชาติ เลขประจำตัวประชาชน ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และเบอร์โทรสารครับ ช่องหมายเลข 6 ในช่องนี้ให้ระบุชื่อผลงาน ซึ่งท่านควรตรวจสอบคำสะกดให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพื่อประโยชน์ในการระบุในหนังสือรับรองการแจ้งข้อมูล ช่องหมายเลข 7 ให้ระบุประเภทของงาน และลักษณะงานที่จะยื่นแจ้งข้อมูล พร้อมระบุผลงานที่ยื่นประกอบคำขอด้วยครับ ซึ่งในที่นี้เป็นวรรณกรรม ลักษณะงาน โปรแกรมคอมพิวเตอร์ พร้อมระบุผลงานที่ยื่นประกอบ อย่างในตัวอย่างนี้จะเป็น CD-ROM ที่บรรจุ source code 5 หน้าแรกและ 5 หน้าหลังครับ ช่องหมายเลข 8 ให้ระบุว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้อย่างไร ในตัวอย่างนี้ต้องระบุว่าเป็นผู้สร้างสรรค์เอง ช่องหมายเลข 9 ให้ระบุว่าเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานเองทั้งหมดหรือไม่ หรือถ้าเป็นผู้รวบรวมผลงาน ดัดแปลงงานก็ให้ระบุด้วยครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นายสมคิดและนายกล้าหาญเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมาเองทั้งหมดครับ ช่องหมายเลข 10 ให้ระบุว่าสร้างสรรค์ผลงานขึ้นที่ประเทศใด หากสร้างสรรค์ที่ประเทศมาเลเซีย ก็ให้ใส่ประเทศมาเลเซียครับ แต่ตัวอย่างนี้สร้างสรรค์กันที่ประเทศไทยครับ ช่องหมายเลข 11 ให้ระบุวันเดือนปีที่สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา ช่องหมายเลข 12 ให้ระบุวันเดือนปี และประเทศที่มีการโฆษณาเป็นครั้งแรก ในกรณีนี้ได้มีการโฆษณาเผยแพร่โปรแกรมผ่าน Facebook เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2556 ที่ประเทศไทย ก็ให้ระบุวันเดือนปีและประเทศที่มีการโฆษณาครับ ช่องหมายเลข 13 ให้ระบุว่าเคยแจ้งหรือจดทะเบียนลิขสิทธิ์ในต่างประเทศหรือไม่ หากไม่เคยให้ติ๊กที่ช่อง ไม่เคยแจ้งหรือจดทะเบียนครับ ช่องหมายเลข 14 ให้ระบุว่าเคยอนุญาตให้คนอื่นใช้ลิขสิทธิ์หรือโอนลิขสิทธิ์มาก่อนหรือไม่ ในกรณีนี้ไม่เคยให้ติ๊กที่ช่อง ไม่เคยอนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์หรือโอนลิขสิทธิ์ครับ ช่องหมายเลข 15 ให้ระบุว่าอนุญาตให้คนอื่นตรวจดูเอกสารในแฟ้มคำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์หรือผลงานหรือไม่ ถ้าหากไม่ต้องการให้ติ๊กที่ช่อง ข้าพเจ้าไม่อนุญาตให้บุคคลใดตรวจดูเอกสารในแฟ้มคำขอและผลงานของข้าพเจ้าครับ เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้ว ให้เจ้าของลิขสิทธิ์หรือตัวแทนลงชื่อ และวันที่ที่ยื่นเอกสารด้วยครับ สำหรับแบบแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานโดยย่อ ให้ท่านระบุวิธีการและขั้นตอนในการสร้างสรรค์ผลงาน หรือแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานโดยย่อ แล้วให้เจ้าของลิขสิทธิ์หรือตัวแทนเป็นผู้ลงชื่อด้วยครับ ในส่วนของหนังสือรับรองความเป็นเจ้าของงานลิขสิทธิ์ ให้ระบุชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์ ที่อยู่ ทะเบียนนิติบุคคล ประเภทของงานลิขสิทธิ์ ชื่อผลงาน และระบุวันที่ยื่นคำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ โดยเฉพาะในช่องชื่อผลงานนั้น จะต้องตรงกับช่องหมายเลข 6 ในใบคำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ แล้วให้เจ้าของลิขสิทธิ์ลงนามเท่านั้นนะครับ เมื่อท่านกรอกรายละเอียดครบทั้งสองชุดแล้ว ท่านจะต้องเตรียมเอกสารที่ใช้ประกอบการจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ดังนี้ครับ 1. คำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์จำนวน 2 ฉบับ 2. หนังสือรับรองความเป็นเจ้าของงานลิขสิทธิ์ 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่งก็คือสมคิดและกล้าหาญพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับ และ 4. ผลงาน ซึ่งก็คือ CD-ROM ที่บรรจุ source code 5 หน้าแรกและ 5 หน้าหลังครับ เอาละครับ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ให้ไปยื่นเอกสารทั้งหมดที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชน เลขที่ 120 หมู่ที่ 3 ชั้น 9 อาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 10210 แต่ถ้าหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ 02-141-7127 ครับ แต่ถ้าหากไม่สามารถไปยื่นเอกสารเองได้ ก็สามารถส่งเอกสารทางไปรษณีย์ไปได้ที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชน เลขที่ 120 หมู่ที่ 3 ชั้น 9 อาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 10210 ครับ จากนั้นท่านก็รอครับ ถ้าเรื่องของท่านผ่านตามขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลลิขสิทธิ์แล้วก็ ท่านก็จะได้รับใบลิขสิทธิ์รับรอง คราวนี้ใครมาละเมิดลิขสิทธิ์ของท่าน ท่านก็สามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมายเต็มที่เลยครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยใช่ไหมครับ หวังว่าท่านจะหันมาป้องกันผลงานของตัวเอง ด้วยการจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์กันทุกคนนะครับ